ก็ยังเหมือนเดิม คือสีออินกับทุกคนค่ะ โอ้โหสีออินสีมือเติบ เอี่ยวสองเอี่ยวสองหกอ้าต่ำอีกแล้วทุกคนโอ้สวยๆเน้นๆ
หนึ่ง สอง หก
เออ บวกมาหนึ่งร้อยบาทแล้ว โอ้โหลดลดลดมาก เออลดแบบสับๆเลยทุกคนค่ะ เออ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับน้องสีคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆค่ะรอบนี้อยู่กับน้องสีในเกมไฮโลไทยค่ะพี่ๆจะอยู่ที่ค่ายคิงไมดานะคะพี่ๆค่ะ วันนี้สีพกทุนมาหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะเออหลังจาก เงียบเหงาไปนิดนึงหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันเออใครที่เข้ามาแล้วสีฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ มาค่ะรอบนี้ ทุนหนึ่งร้อยบาทสีขอไปที่ ห้องอะไรอะสีก็จำไม่ได้ละเออแต่ bet ขั้นต่ำสิบบาทเนาะทุกคนเนาะเออไม้แรกสีขอไปต่ำก่อนเลยค่ะทุกคนค่ะ โอ้จากการนี่ก็คือต่ำยาวนะทุกคนนะ ต่ำเกินต่ำถึงต่ำใจเลยเออต่ำไฮโล มาค่ะทุกคน สามสาม
สาม
สามสามสามห้าโอ้โห
สาม ห้า
ไปสิบเอ็ดไฮโลแล้วทุกคนค่ะโอ้โหไม้แรกก็สิบเอ็ดไฮโลเลยโดนเลยเออจากกราฟก็สิบเอ็ดไฮโลก็ เยอะเยอะพอสมควรนะทุกคนนะโอ้โหสิบเอ็ดไฮโลต่ำอย่างเงี้ยเออแต่สีก็ไปต่ำเหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะ ทุนน้อยค่ะทุกคนค่ะวันนี้มีงบอยู่หนึ่งร้อยบาทค่ะทุกคนค่ะ งบน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะทุกคนเนาะมาค่ะ โอ้โหวางไปแค่นี้พอหอมปากหอมคอ ต่ำสองสาม
หนึ่ง
เอี่ยวเอี่ยวห้าหกโอ้โห
ห้าหก
เอาแล้วทุกคน สูงเข้ามาแล้วทุกคนค่ะเออตะลึงไม่ ที่เงียบก็คือตะลึงตะลึงสูงค่ะทุกคนค่ะ เออแต่สีก็ อ่ะสุดท้ายแล้วต่ำเลย ต่ำอีกทุกคนแต่รอบนี้ก็คือหมดหน้าตักค่ะสีออินค่ะทุกคนค่ะเพราะว่า งบไปแล้วทุกคนค่ะโอ้โห สงสัยจะยังไงอุ๊ยโบนัสคูณมาเต็มๆเลย เอี่ยวสามเอี่ยวสามหกอ้าสวยค่ะทุกคนค่ะโอ้โหล็อตนี้กลับมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ
หนึ่ง สาม หก
เอ้ยบวกมาสี่สิบบาทค่ะทุกคน โอ้โหเกือบได้แล้วเกือบแล้วเกือบสีออินแล้วโอ้โห เออบวกเล็กบวกน้อยค่ะทุกคนค่ะเพราะว่ารอบนี้งบน้อยค่ะงบน้อยใช้สอยอย่างประหยัดค่ะทุกคนค่ะสีไปต่ำเหมือนเดิมค่ะต่ำเอี่ยวสองสามค่ะทุกคนค่ะ ก็ยังเหมือนเดิม คือสีออินกับทุกคนค่ะโอ้โหสีออินสีมือเติบ เอี่ยวสองเอี่ยวสองหกอ้าต่ำอีกแล้วทุกคนโอ้สวยๆเน้นๆ
หนึ่ง สอง หก
เออบวกมาหนึ่งร้อยบาทแล้วโอ้โหลดลดลดมากเออลดแบบสับๆเลยทุกคนค่ะเออขยับทีละนิดทีละน้อยค่ะงบน้อยเราก็ ค่อยๆไต่ไปนะทุกคนนะเออค่อยๆไล่ ต่ำเหมือนเดิมต่ำเอี่ยวสองสามค่ะทุกคนค่ะ สวยๆเบาๆพออุ๊ยติดสามสี่ไปด้วยอุ๊ยไม่ทันไม่เป็นไรค่ะมาจ้ะอุ๊ยเอี่ยวแล้วเอี่ยวแล้วเอี่ยวสามสี่อุ้ยทุกคน
หนึ่ง สามสี
อู้เสี่ยดายมากเลยเมื่อกี้สามสี่ติดไม่ทันค่ะทุกคนค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะโอ้โหได้ เอี่ยวสามไปเนาะทุกคนเนาะโอ้โหก็ได้กำไรอยู่นะทุกคนนะบวกมาแล้วโอ้แต่เสียดายมากเลย เออ โอกาสนี้ไม่รู้จะไหลต่ำเปล่านะไปสิไปต่ำต่อทุกคนค่ะต่ำแต่รอบนี้ก็คือ ใส่ไปเยอะนะทุกคนนะเออเอี่ยวสองสามติดสามสี่ อุ้ยสองแล้วสองแล้ว สองสี่หก
สอง สี่
เออได้ได้สองสี่นะทุกคนนะเออแต่ก็ ไม่ได้โอ้โหล็อตนี้คือ ตัดสูงมาแล้วอ่ะเออแต่ไม่เป็นไร ตัดสูงแล้วก็ต้องลงต่ำ จากกราฟนี่มันน่าจะต่ำอีกแล้วเออต่ำเอี่ยวสองสาม ติดสามสี่ค่ะ เอี่ยวสองสามสี่อุ้ยเอาอีกแล้วสี่ออินสี่ออินอีกแล้วล็อตนี้ล็อตนี้สี่ออินโบนัสคูณสี่ก็มา เอี่ยวสองหกอ้ายสวยทุกคน
หนึ่ง สอง หก
โอ้โหโบนัสเข้าจุกๆเลยทุกคนค่ะ เลิศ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 แบบสับๆปั๊วๆปังๆโอ้โหบวกมาสี่ร้อยสี่สิบบาทกับทุกคนค่ะโอ้ยเอาแล้วไงล่ะตีกลับแล้วทุกคนนะโอ้โห สวยไม่ไหว ต่ำต่อค่ะต่ำต่อไม่รอแล้วนะโอ้โห เออ ไปกันต่อค่ะทุกคนค่ะ อืม ต่ำเอี่ยวสองสามอุ้ยโบนัสมาแล้ว เอี่ยว เอี่ยวสองห้า
หนึ่ง
อีกแล้วทุกคนยังไงล่ะ
สอง ห้า
โอ้โห เอี่ยวสองนี้จากการนี่คือเข้ามาบ่อยมากนะทุกคนนะโอ้โหบวกมา ตอนนี้คือทุนทุนหนึ่งร้อยกำไรหนึ่งพันสิบบาทแล้วโอ้โห จากกราฟนี่คือเอี่ยวสองมาเน้นๆกับทุกคนขาเออแต่ตึงเกินขนาดนี้สีว่าพอพอแล้วนะทุกคนเออเอาเป็นว่าถ้าใครอยากลิ้มอยากลอง แอท จี ดับเบิลยู สองสี่ มีแอดนำหน้าหรือคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะพี่ๆแล้วไว้เจอกับสีใหม่คลิปหน้าค่ะ